สวัสดีครับวันนี้มาทํากิจกรรมความเปลี่ยนนะครับพระปิตายอดเสร็จีลาวแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่22นะวันที่1เดือน12 268 8นะครับโอเคเริ่มมาเลย ข้าพเจ้าขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาชาริยบูชาเดชองค์พระาวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จลุงหลวงปู่บันเดลหลวงปู่ศิลาตลอดตั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพระ คุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์เลสเตเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาในจิตของข้าพเจ้าเป็นสามาธิอันควรแก่การสวสดสัตยายมนต์ต่อไปบทจุมนุมเทวดาสมันตาจากกวลาสุอัตราคัจันตุเทวตาสัตตมังโมนีราชสัสุนันตุสักขโมกตังสักเเกามิจดรุเปสคีดิสิคาระตะเตจันตาลีเกวิมานี berarti cak kami taruh wakna khani hei hei ha matu maiki tehu maja yang tuteh wajalah Hai celak siwi saya meyakakan tapan akati tata sendiri yang meniwarajakan nangsa ataupun itu nentu tamat sawanaka luar patanta bertentang tamat sawanaka luar yang tamat sawanaka luar yang บทนมัสสิติคาถานโมตัสสะภะคะกวัตตวระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะกวัตตวระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะกวัตตวระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุสสะจักิริยาคาถานาติมิสระนังอัญญปุตุมีสระนังอะรังเอเรนะสัจจวัชนนะโสติมิหุตุสัพพะทานาติมิสระนังอัญญังธรรมุมีสระนังอะรังเอเรนะสัจจวัชนนะโสติมิหุตุสัพพะทานาติมิสระนังอัญญังสังโฆมีสระนังอะรังเอเรนะสัจจ บทมหาการุณิโกนาโตติอาทิคาคาถามหาการุณิโกนาโตอิตายสัพพะปานินังปุริตวะปรมิสัพพัปโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมโหตุสัพพุปตะวะมหาการุณิโกนาโตอิตายสัพพะปานินังปุริตวะปรมิสัพพัปโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมโหตุสัพพุปตะวะมหาการุณิโกนาโตสุขายสัพพะปานินังปุริตวะปรมิสัพพัปโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมโหตุสัพพุปตะวะ บุตรมหาสมัยสูตรเออมีสุตังเอกังสมยังปัจกวาสเกสุวิหารติกะปีรวัตถุสมิงมาวันีมหาตาพิโคสังเกตนัสติปจัมนาเตหิพิโคสติสเปเฮวะอรหันเตหิตาส ahi จัลูกาธาตุหีเทวตาเยวุเยนะสันนิปติตาหุนติปัะกันตังทัศนายยาพิโคสังคัจจะอาตัโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอิตะ девятьсот si ख pak सkeत wihara ka pi wattu ma saming ma Mahawa Mahaता pi ku san स fiku स Cho hewaante taही kata tuही hewaता yak sani pe pakangतsan piku nya nunak menyape yna pak pasangu pakasan tawa pak wattutndike pe kaखातापा mati. kotawata saya tapi nama palaso sama ma pasar Pakari pahang ceyak ewak mewa Sutawa antara hitkawa atau kota dewatawentang api wattawamentang atauang sumentang dewatakawangka sih ma kamin Dewa kaya sama kata tam ma imang tema samay tak kita yewaparaasi tasang kanti atau koparawa tahap. pakkawato zanikke im memang kas faasi sentpi kawo sama tahang sucitatang at nu cu kamang cu kamang kang suara diwane taika hetawag inti iyaani ra kantipati ta. ゅ kotakawasan tike imang kata apa sih cita wakilang <laughs> sida bapaklik kang indah hilang <laughs> ohjakmak mesa jati Suutawimakku mata su tan susununa kau parawata pakkawatosanang kata apa sih keji utang serenang kata seinak teh kamimit santik apa ya tak boomming pahayak manuk sang tehang te wakaang hari bolehre santik A ko pekawa piku amantei ybuuye na pi kaweta sa suulu kata tuu teotai petita hunti kha taana aja piku sengkat ja เทพิเกวะเฮสุงอดีตธรรมทานางราโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิอภควันทานางเอตตาปรมายวะเทวตาสนิปติตาเฮสุงเสียทัปปิไม่ห่างเอตาระหิเยปิเทพิเกวะพาวิสันติอนาคตธรรมทานางราโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิอภควันทานางเอตตาปรมายวะเทวตาสนิปติตาพาวิสันติเสียทัปปิไม่ห่างเอตาระหิอาจิงคิสัมมิพิเกวะเทวกายนางนามานิกติฤิสัมมิพิเกวะเทวกายนางนามามิเจสิสัม Kami pikawe kaya nang nama ni tang sunata satu kang mana si karo tak kasi samiti ti evam pante ti kote piku pakawa to pacat sung tak tahu ja silo kama nu kasami ya tak puma ya Ye -kirika parang, pa -pud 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 si kirikap Paraang pahitaata sama hitta thuosi hawa sallina lomakhang sapi sammpu no oota tamakna sa suthawi pasana makna via viyo kasate katatawawan ni kapila la wat tawe etatua taiisa taasaawa ke sa sannerete.

manusa na matasong apeke nang tamatakong tisa sa paputa ahong tanja sa pang apinyaya na cakuma tato dayi sa tasa wake sa sanera te te wakaya api kanta te wichana tapi kawoye wawang kita isa mikirahi ano po paso waya kapu kapila watawa iti manto chuti manto wana manto ya sati no mo tamana api kamung pikunang samiting wanang siya wata kakana na tawani no นังสามิติงวนังสตากีราติสหัสหาญาคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัติโนโมตมานาภิกขมงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสลาสหัสหาญาคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัติโนโมตมานาภิกขมงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจสตาญาคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัติโนโมตมานาภิกขมงภิกขุนังสามิติงวนัง Kompiro raja kahiku berpula saat ini bersenang penyunang serta sahat sahang kanang baik

पक्षिंता थि संग्राज्यो पास न खानांगति महाराजा य सति शोभता पी तस भो इंधन मफला मंत्रोच्युति मंत्रो वनम तौय सी नौ मोतमनाभिकमु गुण स्म उतर जाति संग्राजार विवि उरो तप सति य खानधिपति महाराजा य ससी शोभता भावो इंधन मफला मन्तोच्युति मंत्रो वनम तौयस नौमोतमनाभिको विगुण स्वीति वनः थी संगलावी ते संग नोता मजाकु वे नेतु जंत नो काम से aku pancak si kocewa timparu suriak wajah saya tejan ye jarajanuk antapah sahat rajupi apika mumpikunang samiting wanang ataku na paksa nakawisala sahat tajaka kampalas setara aku payaka sahayatipi yang muna setara tajak aku nakayasasi no irawan no mahanak kosobaka wanang yena nakara je sahasaharan titik pati ca pakis wisut tajaku weha ยะสาเิวนามัจจปัตตาจิตรสุปนัยติเตสนามังอภยันตานาคาราชานามสิสุปันนโตเขมามะกาสิปุตโตสันหะสันนะหะหิเววาจาหิอุปาวะหะยันตานาคสุปนาสารณะมังสุภุตังชิตาวชิระหัตเธนะสะสะมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสาวัสิเตอิตะ Mantoya sa sino kala kanca ma api sama asura dana we ka sa we pa citi su citi sa tan cha putanang sa pe we ro cha na ma ka sa na sama yo tha ni pa ta te nang sa mi อาพูจะเทวาปตะวีจะเดชวายโยตถาคามุมาลุณามุณาเทวาสโทโมจายสัสนหามตตาคารุกากายิกาอาคูเทวายสัสนิโนตัสเสเตสัสสยากายาสปนานาตวนิโนติมันโตชุติมันโตวันามันโตยัสัสนิโนมตมานาภิกามุปนังสมิติมันน์เป็นทุจะเทวาสาลีจัสมาจัตุวิยมาจันทสศูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุระกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระกิตานัคตานิปุระกิตาวะคูมันตะวะลาหะกั ว่าสูนังว่าสะโอเสตุสักโกภาคะปุรินตุตัสเสเดตัสสะกายาสเพนะนตวันนิโนอิติมนโตจุติมนโตวันัมโตยัสสิโนโมสะมานาภิกขะมุงภิกุนังสมิเตมะนังอาตาคูสาภูเทวาเจรมัคคะมัคคิสิขาริวะอาดิศักจโรุชาจามุมาภุปนิพาสีโนวรุณาสหตามาจัจจุตตาจะอเนชกาสุเลยยะวิจิราอาภูวะภูวะสวะเนสีโน ทัศเตรทัสสุชายาสปพเนะนัตตะวันนิโนยที่มันโตจุติมันโตนัตมันโตยัสสติโนโมตมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติวะนังสมานามาสมานามนุสสามนุสุตตมากิตตาปตุตสิกาคู่อาคู่มโนปตุตสิกาตาคู่ระโยเทวะเยจารูหิตวันสิโนปารคามหาปารคาคุเทวะยัสสติโนทัสเศรษทัศสุชายาสปพเนะนัตตะวันนิโนยที่มันโตจุติมันโตนัตมันโตยัสสติโนโมตมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติวะนัง สุขากัลุมาอรุณาอากูเวคะนะสาสหะโอตาขะโอทาตะคขยาปามุกะอากูเทววิจักขนาสตามัตตาหารักขจามิสกาจายัสัตติโนทนานยังอาคาปัจจุโนโยติสาอภิวัตติท่าเสติทัาสตาคขยาสเปนานตะวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนันมนโตยะสัตติโนโมตมานาภิกขมงภิกขุนางสมิติงวะนังเขมียาตุสิตายามะกตะกาจายัสัตติโนกัม Sambita kala masih tak cuci nama cak asawan mana rata aku kata aku pada ni mita tang seti kaya sapi nana tawan ni no di mantau cuci di mantau nama mantau besa tino mau pi kunang sami tingwanang tati tati wani sapi nana tawan ni no nama wani na akan jungye chan ye seti sa sa ha pawut ta cha ti mak hilang oka tin nasawang kutake mo kara tang nakang Jenjang wa asita titang Suprama pada matu ita matu sah. Sanang Kumaro titso japrofaka semiting wanang sah Suprama lokanang Mahaprama piti tati upapanu cuti mantu bersama Tasetha ya sesiso tak seta isara aku pati te sanca matca to aha hari to pariwari api kante sinte te we ke mara sena api kami pasa anasa manti yang eta kanata panta tara kena panta matu wo samanta pariwari ta mawo mutita koji nang iti tata mahaseno kanaseno ape sayi pan pat ni

สเปวิชิตาสังขามาปยาติตายสัตสีโนโมทันติสหาปูเตหิสาวกาเตชะเนสุทาติบทุลลเจียปะกรนะโมเมพุทธะเตชะสารตนะนาตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพระมาจดาอินทาจตุโลกะคัมภีรักขกาสุสะมพุทธพุตุงคังคาจะสัมสัพรมะชัยยะปสิทธิปวันตุเต Jaya jaya tarani tarani Utati utati nati nati Jaya jaya kakola tolak ni Saini raisai senak Meru raja kunara Jaya jaya Kampira rak Sombi nakin tanaki Bisa japu takali Jaya jaya tunimit taruki Jaya jaya singki Sudah tanak muk kaca Jaya jaya warunak Muk khasadra Jaya jaya janpati Nakak kula kantuk Jaya jaya kaca kol nak สุการะผู้จงสีหาพยักขติปาชายะจยาวาลุณนัมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุณณะสุตินารดีชายะชยาสุขาสุขาชีวีชายะชยาทัตระนีตัตเลสัทธาสุชัยยาจยะจยาทัระนีสันตินสัทธาชยะชยามังกราัญญาภวัคเญจายะจายาวาลุนนัยเคชายะจายารักกะสสุระผูชะเตชาชายะชายะพรหมพรมเมน ทัคคะาชัยชัยราชาธิราชัสชัยยะชัยยปะทวิงสปังชัยชัยอรหันตาปจีกพุทธสาวังชัยชัยยะมหิสุรหะโรหะรินเทวาชัยชัยปะระมาสุรโคชัยยชัยนาโควิรุฬหโควิรุปปโคจันติมารวิอินโตจะเวนะเตโยจากุเวโรวารุโนปิจะอาคิวายุจาปาจุนโหกุมารุตตารัตตะโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะ สาตโยอิสิโนสาวกัสสพภาชยะรามพะวันตุเตชัยะตัมมุจจังโคจะตัสสะปาโลชะจะชัยยะกังเอเตนะชัยะเตจินะชัยยะโสติพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัยยะมังคาลังชัยโยปิพุทธสาวธิมาโตยังมาลัสยะปาปิมาโตปาราชโยอุโกสยังปุติมันเติปโมติตาชัยะตตาพรมะ ขณามาหิสนชโยบิพุทธสัตสริมาตยังมารสสะจปปมาตปราชโยอุโคสยามปุติมตปมุติตาเชียตตินทขณะมหาสโนชโยบิพุทธสัตสริมาตยังมารสสะจปปมาตปราชโยอุโคสยามปุติมตปมุติตาเชียตตาวขณามาิสนชโยบิพุทธสัสริมาตยังมารสสะจปปมาตปราชโยอุโคสยามปุติมตปมุติตาเชียตตาสุปนัขณามาสโนชโยบิพุทธสัสริมาตยงมารัสสะจัปปายมาตุปาชยโ เชโยปิพุทธศาสนีมัตโตยังมารัสัจปาปิมัโตปราชโยอุปโภศยัมปุติมันตปวโมติตาเชยะตาตาพม

สุนันตุพนโตเยเทวะสมิงธานิอติคตาทิกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพาธารักันตุสัพพัสตานังรักันตุชินะศสังนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเปปูเรนตุมโนรักภรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหักาโรกาจุปัฏฐวาเตสังนิวารันเรนตุจะสัพพาธากายาตุขังกิตตนสุขังอรหันตุยธาระหัง ธรรมะนิยามตังสุธรรมบทธรรมนิยามสุตังเอวมีสุตังเอกังสมยังปะกวาสาวัติยังวิหารติเฉตราวะเนอะนากะพิธิกัตสะอารามีตัตระโขพิกขวาพิกุอามันเตสีพิกขวติพระทันเตติเตพิกุปะกวาโตปัจจโตสุงปะกวาเอตตะโวจอุปัตาวาพิกขวตตาคตานังอนุปัตาวาตตาคตานังหิตาวะสาธาตุตรมติตตาธารมะนิยามตัสเปยังการะ

तथा कतानाते तथा कथांगता तथा तमनीय मता सपे संकुचती अभी समती अभी अभी शमेतवा लिखती थे पन्या पंच पन्या पेती पथप्य विवरित विभति ऊता नहीं करती सपे संक punya padatawa pikawi tata ke anakanu padawa tatakata tanang ditawa saat atauutamati ditata yangta mana tatitang tata atau bisa pucat tiap bisa tiap bisa pucci wa bisa tawa a jikakat ti itu Siti peta pedi penyak pedi peta petti wiwara Dewi pajatihutani keunti tapi tatik hitam mak ooj pekawa tak makna teku pekawat toopa siang apiknan tunti. บพัเตกาตารัตคาถาอาทิตังนานะวาคเมยยะนปะติคังเขนาอะนาคตังบุคุณไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่พึงพระวงถึงสิ่งเนี่ยมาไม่ถึงญาติตีตามปะฮีนันตังอัปปันอปัตตันจะอนาคตังสิกเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นแล้วก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะอยุตัมบางตัตตาตัตตาวิปัสสติอสังหิ จิรังอสังคุปังตังวิทไธวิทามานุพารุไหายีอุไรย์นรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างเข้มแจ้งแมงงเง้นกอนเปรนขอคนควอบครูใาการที่นั้นไว้อัจิวะกิจ,จะมาตัปังโกชัญญามาระนังสุเวกความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อพรุ่งนี้นาหิโนโสังฆารันเตนะมาหาเสเนนะมัจุนาเพราะการปัดเปลี่ยนต่อมาจุราจะมีเสนามากย่อมไม่มีกสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อโหระตมะตันติตังตังเวผเทกาตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงหบุบย่อมล่ลวยกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านตั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบุตรธรรมสังเวคะปัจจะเวคณะสเปสัปงคารานิจา ัการค mm ือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังคาราทุกาสังการคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสเปตมานตาสิ่งตั้งหลายตั้งปวงที่เป็นสังการและไม่ใช่สังการทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราตุกวางชีวิตตั้งยืนเป็นของไม่ยังยืนทุกวางมรณะความตายเป็นของยังยืน อาวัสังมายามาริตปังอันเราจะพึงตายเป็นเทมาระนะปาริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเราเด็กของเราเป็นตายเป็นชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอาน,นิยตัง,งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมอนิยตังครรมตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวชอายังกายโยอ,จ,อจ,จิรงังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาะนอาเปตะวิญญาโนกัณฑะทศกิญญาณจุตโธอันก่าทิ้งเสียแล้ว อาทิสิสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งเป็นลิงกะลิงเข้ารังอีวะประดุดังว่าต้นไม้ในต้นปูนนี้รับถังหาประโยชน์ไม่ได้นนจาวัตสังคาราสังการทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาธวายจะทมีโนมีความเกิดขึ้นเลมมีความดำไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานีรุจติกนเกิดขึ้นแล่นดับไปในสังอุปสมุสุโขความเข้าไปสงบทางอสังการทั้งหลายเป็นถุกย่างยิ่งสเปสตามารันตีจัสตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุขจะมาริสเรที่ตายแล้วกำลังจะตาย เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนักติมีเอิทะสังสัยอยู่กับความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุตรเมตตาอย่างกินจิตอย่างกินจิตบุสาลังกัมมังสภพหิภะเตหิกตะตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุควรโตเยตเทวัตสมิงธานีอาทิคาตาติคายุปาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุนจันตุ mata pita so kita huntu tu ka bun jento sape ya tika so kita huntu tu ka bun jento sape kita huntu tu ka bun jento sape pisa sape ya ka kita huntu tu ka bun jento baca ya Yak so kita huntu tu ka bun jento sape nakatta kita huntu tu ka bun jento sape dewa so kita huntu tu ka bun jento sape sa ma tinang samit jento Bot pucalong butuat na mo bodi sa iti pakawa Namo mo bodi sa iti Pakwa Namo mo bodi sa tuwa kan timanya iti pakawa bot patti ta na kata ya devata san ti viara vasini tu pe kare bodi ta in ta in na pavantu pocita so ting te vihara mantale te raja macha na maka cha sarami kata na pati upasaka kama cha te sanika macha isara sapana puta sukita te Salah bu caya pijaan tersampah wasat si tercata tahu Ia ni kang warang pati jati sepe pitu kasakar untuk sangka yang hatu jirang setang tamu tamat teraja pukala sakohu tu sama ataya cai taya cak. rakantu rakan tu setamu sepe pitu macari nubu ting yama. Nami arya pawi pasana pasenah untuk sepe pipani nubu tersasani sama tarang pawi kali tewo satu

kanang tatantu sattaya sri lang rakantu sapata bhawana pirata utuk acantu dewata kata butuh mangkon untuk kapang rupang kalang rakantu sapata dewata sapaputanu bawena suti untu nirantara untuk kapang rupang kalang rakantu sapata dewata sapapatanu bawena suti untu nirantara untuk kapang rupang kalang rakantu sapata dewata pa sangkanu bawena suti untu nirantara Sape putar pala patah peti kanan jayang palang arantanan tanan jati cina akan matami sapa Sape putar pala patah peti kanan jayang palang arantanan tanan jati cina akan matami sapa Sape putar pala patah peti kanan jayang palang arantanan tanan jati cina akan matami sapa tu. Sape putar pala patah peti kanan jayang palang arantanan tanan jati cina akan matami sapa Sape putar pala patah peti kanan jayang palang arantanan tanan jati cina akan matami sapa Sape putar pala patah peti kanan jayang palang aran tanan akan matami sapa sampai putawa la pata pati kanan jaya yang palang aran tanan rakan betami sabaso sampai putawa la pata pati kanan jaya yang palang aran tanan rakan betami sabaso Sape pun tak pernah patah kanan palang aran tanan jatai akan mentami sapa so. Sape pun tak pernah kanan palang aran tanan jatai akan mentami sapa so. Sape pun tak pernah kanan palang aran tanan jatai sih nak akan mentami sapa so. Sape pun tak pernah kanan palang aran tanan jatai akan mentami sapa ด,ด e ้วยอำนาจแห่งบุนวุตุนี้ข้าพเจ้าได้สวดสาธยพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าตถวายอุทิศถวายเป็นพระเจ้กุศลแด่สมเด็จพระนางเก้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่ตะวันกาลไปกขอในิสวงแห่งบุนวุตุนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าเคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคเควนารายทั้งปวงให้มีเลงในแรกจริตมั่นคงเป็นสมาชิบบรรจบตามคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมครรมส่วนเององสมเด็จสัมมาสัมมมพุทธเจ้าาาดำรงงอยู่ในควีตลลอดกาานน อีกตั้งขอเทพเดวเาตั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบนอุสุนีโปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งวัตถุมงคลเป็นสูงวัตถุมงคลประปิตายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและลาวรวมถึงวัตถุมงคลตั้งบัองที่สามตึงกำเหลือตั้งขึ้นแล้วว่ตถุมงคลของข้าพเจ้าน่้จัดสร้างให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและยดิธานุภาพมันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ก็ฟังในผู้บูชาทุกประการเทอรสาธุสาธุสาธุ